เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เทียบผลงานทีมชาติไทยเวียดนาม 6 นัดแรกคัดบอลโลกรอบ 3 ใครเจ๋งกว่ากัน โดยงานนี้ควันหลงหลังเกมทีมชาติเวียดนามนะฮะ ภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอกุนซือจอมแท็กติกชาวเกาหลีใต้นำทีมลงสนามนัดล่าสุดนี้พ่ายกับทางซาอุดิอาระเบีย บนเวทีคัดบอลโลกเอเชียรอบ 3 ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้ 6 นัดรวด ซึ่งเทียบผลงานทีมชาติไทยและก็เวียดนาม 6 นัดแรกคัดบอลโลกรอบ 3 ใครเจ๋งกว่ากัน โดยกันนี้ทีมชาติไทยฟุตบอลโลกปี 2018 สมัยที่ทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทัพนะฮะ งานนี้ 6 นัดแรกนั้นเจอกับใครกันบ้าง เริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน เจอกับทางซาอุดิอาระเบียแพ้เป็นต่อ 0 เจอญี่ปุ่นแพ้ไป 0-2 เจอ UAE แพ้ไป 3-1 เจออิรักแพ้ไป 4-0 แล้วก็เจอกับทางออสเตรเลียเสมอกันไป 2-2 และสุดท้ายแพ้ซาอุดิอาระเบียไป 0-3 ส่วนต่อมานะผมทางฝั่งทีมชาติเวียดนามฟุตบอลโลกปี 2022 ของทางปาร์คฮังซอนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็เริ่มจาก 1 นะฮะ แพ้ซาอุดิอาระเบีย 3-1 แพ้ออสเตรเลีย 0-1 แพ้จีน 3-2 แพ้โอมาน 3-1 แพ้ญี่ปุ่น 0-1 และสุดท้ายแพ้ซาอุดิอาระเบียนะฮะ 0-1 ในครั้งนี้ ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติเวียดนามมีคิวออกไปเยือนออสเตรเลียวันที่ 27 มกราคมที่ถึงนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ 6 นัดแรกของทางไทยสมัยซิโก้คุมทัพกับ 6 นัดต่อมาของทางเวียดนามที่ปาร์คฮังซอคุมทัพ งานนี้ทางซิโก้นั้นมีภาษีที่ดีกว่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าทางมาปาร์คฮังซอคนนี้จะสามารถพาลูกทีมนั้นเบิกสกอร์แรกได้ไหม ต้องรอลุ้นกันต่อไปในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับกำลังจะเบียดแชมป์กับไทยแล้ว สิงคโปร์ชุดใหญ่ลงนัดล่าสุดพ่ายคู่แข่งยับเยินไป 1-7 ในครั้งนี้ โดยการนี้ทีมชาติสิงคโปร์ภายใต้การนำทัพของทัตสึยะโยชิดะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้มาว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะเบียดแย่งแชมป์กับทางทีมชาติไทยและก็เวียดนามในครั้งนี้ ซึ่งทางสิงคโปร์ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอล AFF Cup 2020 และก็มีเป้าหมายเดียวก็คือต้องการคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดทำเอาช็อกแฟนสิงคโปร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เมื่อทัพเดอะไรออนนะครับผม ลงสนามอุ่นเครื่องในเกมล่าสุดพบกับทางทีมชาติโมร็อกโก ชุดลุยอาหรับคัพ 2021 ผลปรากฏว่าสิงคโปร์นั้นพ่ายแพ้กับทางทีมชาติโมร็อกโกไปถึง 1-7 โดยสิงคโปร์นั้นได้ 1 ประตูจากทางนอตบรูชนาชารีนาทีที่ 88 ในครั้งนี้ ทางนี้สิงคโปร์ฐานะเจ้าภาพ AFF Cup 2020 มีคิวลงสนามพบกับทางทีมชาติไทยในวันที่ 18 ธันวาคมที่ถึงนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะครับผมไป อุ่นเครื่องโดนยับเยินขนาดนี้ผมว่างานนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะสิงคโปร์ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า กระหึ่มลีกสเปนดาวรุ่งทีมชาติไทยติดโผ11ตัวจริงทีมยอดเยี่ยม M11 ในครั้งนี้ โดยชาญณรงค์ พรหมศรีแก้วแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยติดทีมยอดเยี่ยมลีกสเปนแมตช์ 11 นะฮะหลังประเดิมประตูแรกให้กับต้นสังกัด เอดีนยูนิโอนอาดาเวแข้งผลผลิตจากทางบรัวชลบุรี FC Academy จัดการยิงประตูแรกในดินแดนกระทิงดุให้กับทางสโมสรอูนิโอนอาดาเบ้เกมที่ต้นสังกัดบุกแบ่งแต้มคอมโพซิต้า 1-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยล่าสุดทางบารอนเทียร่าสื่อชื่อดังของสเปนได้จัดอันดับนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุด 11 คนจากแมตช์ที่ 11 ในศึกเชกุนดาดิวิชั่น 4 หรือว่าลีกา 4 ของสเปนปรากฏว่าเจ้าหนูชาญณรงค์พรหมศรีแก้วที่โชว์ฟอร์มไม่อย่างโดดเด่นพร้อมกับยิงประตูสำคัญให้กับทางอูนิโอนอาดาเบ้กลายเป็นหนึ่งใน2นักเตะของสโมสรที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้โดยเพื่อนร่วมทีมของเจ้าหนึ่งอีกหนึ่งรายที่ติดโผทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่โมยาก้าในตำแหน่งกองหลังนั่นเองครับ สำหรับโปรแกรมศึกเชกุนดาดิวิชั่นลีกา 4 นัดต่อไปอูนิโอนอาดาเบ้จะกลับไปเล่นเกมเหย้าพบกับทางมอนเทเรสในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศสเปน เป็นว่างานนี้เจ้าหนูชาญณรงค์พรหมศรีแก้วก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดาจริงนะฮะถือว่างานนี้ยกนิ้วโป้งให้เลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ญี่ปุ่นส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทย 2 สาเหตุที่เวียดนามจะชิงพื้นที่ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางญี่ปุ่นส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยนะฮะว่าตีข่าวเลยว่าทีมชาติไทยยังพัฒนาช้าเวียดนามอาจชิงพื้นที่เจลีกแทนก็เป็นได้ เนื่องด้วยทีมชาติไทยณตอนนี้ไม่ได้พัฒนาระบบของทีมให้มากยิ่งขึ้นแต่กลับไปเน้นการแข่งขันฟุตบอลลีกโดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนั้นมีน้อยลงผลงานไม่เด่นชัดเท่าที่ควรนักแถมยังตกรอบคัดบอลโลกเอเชียไม่สามารถเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายได้ซึ่งเวทีในทีมชาติที่นักเตะไทยจะได้แสดงฝีเท้ากลับหายไปโดยเฉพาะบนเวทีเอเชียและอีกหนึ่งสาเหตุที่ถึงแม้จะเป็นการเจรจาเกิดขึ้นแต่กลับไปติดในเรื่องของค่าตัวที่สูงเกินไปทำให้นักเตะไทยเสียโอกาสในการจะมาเล่นเจลีกหลายต่อหลายครั้ง แต่ในทางกลับกันเวียดนามเนี่ยทีมเพื่อนบ้านย่านอาเซียนกลับสร้างผลงานยกระดับได้อย่างชัดเจนเป็นทีมหนึ่งเดียวที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกเอเชียได้แถมผลงานนัดล่าสุดที่พบกับทางญี่ปุ่นชุดใหญ่พ่ายแพ้ไปเพียงแค่1ประตูเท่านั้นซึ่งทีมชาติเวียดนามในยุคปัจจุบันมีผู้เล่นหลายคนที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นอาทิเช่นเหงียนกวงไห่จากทางฮานอย FC เหงียนคองเฟืองจากทางฮออัญญาลายเหงียนเชียนหลินจากทางบีคาแม็กบินเยืองรวมไปถึงนักเตะรายอื่นอีกหลายคน ที่สำคัญค่าตัวของนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ของเวียดนามรายนี้มีมูลค่าที่ถูกกว่านะ หากสถานการณ์ยังเป็นไปอยู่เช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่ทีมเจลีกจะหันไปจับตาผู้เล่นของเวียดนามเพื่อดึงตัวเข้าสู่ทีมมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ และโอกาสของนักเตะไทยที่จะย้ายไปค้าแข้งในญี่ปุ่นนะฮะก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะโอกาสที่นักเตะไทยจะย้ายไปญี่ปุ่นนั้นจะเริ่มเขาเรียกว่าโอกาสเริ่มจะน้อยอีกครั้งเพราะว่า1ละค่าตัวสูง2ผลงานทีมชาติไม่ค่อยมีนะฮะ ก็ฝากป๋าสมยศนะฮะช่วยปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ให้มันดีขึ้นหน่อยก็แล้วกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เช็คอินด่วนเลยแลนด์มาร์คแห่งใหม่3แข้งไทยในเวอร์ชั่นกัปตันซึบาสะในครั้งนี้ โดยเจลีกเนรมิตสนามฟุตซอลณสวนเฉลิมเย้าเพชรบุรี 18 ฉลองให้กับทางสามนักเตะไทยฮีโร่เจลีกเจอุ้มยาผ่านลายเส้นระดับตำนานโดยอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชิเจ้าของผลงานกัปตันซึบาสะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนที่มีความฝันทุกคนพร้อมลุ้นรับเสื้อกัปตันซึบาสะ Limited Edition ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนปี 65 เลยนะฮะ โดยกันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วกับสนามกัปตันซึบาสะฮีโร่ชาวไทยที่ทางเจลีกปรับปรุงผิวสนามฟุตซอลและก็กำแพงของสวนเฉลิมราชซอยเพชรบุรี 18 เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครให้เป็นแลนด์มาร์คเช็คอินแห่งใหม่ใจกลางกรุงสำหรับแฟนบอลของเจอุ้มยาและการ์ตูนกัปตันซึบาสะที่รักการถ่ายภาพกับทางกราฟฟิตี้ซึ่งงานนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะ โดยคุณจะได้พบกับทางนักเตะขวัญใจชาวไทยที่ไปลดเล่นในลีกญี่ปุ่นทั้งเจชนาธิปสงกสินอุ้มธีราทรบุญมาทันและเจ้ายาสิทธิโชคภาโสในเวอร์ชันกัปตันซึบาสะลายเส้นอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชิเจ้าของผลงานกัปตันซึบาสะหรือเจ้าหนูสิงห์นักเตะที่หลายคนคุ้นเคยโดยโปรเจกต์นี้นอกจากจะสื่อถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจลีกกับกัปตันนักเตะของไทยแล้วยังเป็นการเฉลิมฉลองให้นักเตะไทยได้ลงเล่นในเจลีกลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เหล่านักเตะเยาวชนที่มีฝันซึ่งอาจจะกลายเป็นฮีโร่ขวัญใจคนไทยคนใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ตามรอยนักเตะรุ่นพี่ฮีโร่ทั้ง3คนก็เป็นได้สำหรับแฟนบอลที่สนใจไปเที่ยวชมและก็ถ่ายรูปสวยๆนะฮะที่สนามกัปตันซึบาสะฮีโร่ชาวไทยสามารถเดินทางได้ง่ายๆโดยทาง BTS ลงสถานีราชเทวีทางออกที่ 2 จากนั้นเดินไปทางสะพานหัวช้างโดยสนามนั้นจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 65 เวลา 5:30 น.จนถึงเวลา 19 น.เป็นต้นไปครับ เห็นบรรยากาศแล้วคิดทีมเสื้อผ้าให้ดี แล้วไปเช็คอินด่วนๆเลย และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ภาพสวยๆที่ถ่ายกันไปด้วยนะครับ เพื่อจะลุ้นรับเสื้อกัปตันซึบาสะไปใส่ฟรีๆทุกเดือน เดือนละ 2 ตัว โดยมีกติกาง่ายๆ แค่โพสต์ภาพถ่ายของคุณกับทางกัปตันซึบาสะฮีโร่ชาวไทย ลง Facebook และก็ Instagram ใส่ #JLeague Thai Hero พร้อมตั้งค่าเป็นสาธารณะ เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อกัปตันซึบาสะ Limited Edition โดยสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน ปี 65 และติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ทางเพจ www.facebook.com j-league Official Thai ในครั้งนี้นะฮะ อย่าลืมไปตามเช็คอินแล้วก็ไปถ่ายรูปกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ